สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะกับช่องโก๋หนวดพารวยวันนี้ผมก็จะมาเล่นน้องเสือเราอีกแล้วนะเล่นน้องเสือเราวันนี้ผมมีทุนอยู่
คำเตือนรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ได้คาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเน้นฮา แต่ต้องระวัง เพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณรวยได้
ลองดูกันว่า น้องเสือเราให้เราไหมวันนี้ ผมจะเริ่มต้นที่เบ็ด5 บาทนะวันนี้นะมาลุ้นกันฮะ มาเลยครับ มาหน่อยฮะ ยังนิ่งนะฮะอ๋อยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งนะ ยังนิ่งนะ มาดิ มาดิ เสียไป40 บาทแล้วยังนิ่งอยู่เลย ต้องเสือดิเสือต้องโดดพี่แล้วป่ะ ต้องโดดพี่ป่ะต้องโดดพี่แล้วป่ะ ไม่โดดอีกนะ ได้มา5 บาทคืนมา อ๋อต้องโดดแล้วป่ะ ต้องโดดแล้วจังหวะเนี้ยไปยังให้ดิ โอ้10ได้ส้มได้ส้มได้ส้ม ได้ส้มเท่าไหร่ได้ส้มเท่าไหร่ ได้ส้ม10 ลูกไหม2 ลูกเลยเหรอ ดูไปครับทีแรกแตกบวกไป150 บาทนะพี่นะ150แล้วมาต่อครับต่อครับ ผมบอกแล้วน้องเสือเราจัดให้นะน้องเสือเราจัดให้แล้วนะอันนี้นะเอาดูดินะ ดูดินะ แตกให้แล้วเนี่ยแตกให้แล้วเนี่ย มาดิมาดิ250ไปสิ มาสิ แหมไม่ธรรมดานะฮะ มาเล่นกันต่อปรับเบ็ดก่อน10 บาทนะ10 บาทนะ ลุยกันต่อลุยกันต่อ ลุยกันต่อกับทุน200นะวันนี้นะทุน200นะลุยกันต่อนะวันนี้นะ ดูจะเข้าหนักๆลงไหมวันนี้ นิ่งเลยนะช่วงนี้นิ่งอยู่นะ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว เริ่มยิ้มให้แล้ว ปึ้งเนี่ยโห ยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้วมาดิ มาสิครับ อะไรครับเนี่ยเริ่มแห้งอีกแล้ว ต้องเข้าดิต้องเข้าดิโอ้โห อ้าวเข้าเฉย ไม่โดดแต่เข้าเฉย216 บาทไป216 บาทไป รอโดดเนี่ยรอโดดเนี่ยรอโดดเนี่ย น่าเสียดาย เอา6 บาทอย่างดี เอาอีก6 บาทมาดิ ขอหนักๆหน่อยดิ โทโบเลยเราเปิดโทโบเลยโดดเลยเงี้ยโดดเลยได้อะไรส้มนะ ส้มไงส้มไง ส้มเท่าไหร่ตอนนี้ส้มเท่าไหร่ส้มเท่าไหร่ กี่ผลกี่ผลโอเคเต็มแผง เต็มแผงนี้ก็จัดไปดิครับ300 300ได้ไหม300ไง เอา เข้าอีก เฮ้ย 4,300 เข้าแบบงงๆอ่ะ เข้างงๆอ่ะ ขยับก่อนขยับก่อน ได้ 4,300 ขยับเลยเราอะ ใจขึ้นใจขึ้นอ๋อนึกว่าให้อีก มาดิ โทโบนะไว้หน่อยนะช่วงนี้นะโทโบเราโทโบ โหดหน่อยโหดหน่อย เอา ได้เท่าไหร่ครับ400นะครับ400นะครับ มาต่อ เฮ้ย เป็น20นะเฮ้ยโทโบนะเว้ย เป็น20นะเว้ย มาตีมาตี โดดที่โดดที่โดดที่ โดดให้สักทีสิ นิ่งอยู่นะนิ่งอยู่นะนิ่งอยู่นะ เอา ดูดิ800อีก800ปิดแล้วนะหมดโซโบไม่ไหวไหวจัด ได้800มาเมื่อกี้คุ้มบอกไม่รู้นะ สามที่หมุนไป เอาโอ้โหเดี๋ยวก็จะโดดให้หาลาก มา ที่ เท่าไหร่เนี่ย100โอเค มา น่าเสียดาย เอา ให้แล้วตอนนี้ให้แล้ว ให้แล้วให้แล้ว อยู่ที่ เอาให้เต็มเลยเอาให้เต็มเลยขอเต็มเต็มเลย เท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ เข้าอย่างนี้เท่าไหร่ล่ะครับ ไหลไหลไปไหลไปไหลไปไม่กะมาแล้วไหลไป ไหลไปซุปเปอร์ไหม ซุปเปอร์ไหม ซุปเปอร์เมกะมาแล้วมันไง ไอ้น้องเสือแล้วนะไม่พลาดนะ เอาละวันนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะกับทุน200 บาทนะได้มา 7,000 กว่านะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ